สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ เอาลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Kubota Sr-J3 นะครับ
เกียร์สามก็มาแลนครับ
อันไหนครับ
เกียร์สาม
เขาเกียร์สามบ่เข้าบ่
ว่า
ใช้ล่องมึงนะครับ
ว่าครับ
รถเกี่ยวข้าวใช้ไปในครัวเรือนนะครับ อ๋อตอนนี้ผมอยู่อำเภอเพ็ญนะครับจังหวัด อุดรธานีนะครับ
อันนี้ยังมันครับนี่
ตัวไหนครับ
ไอ้ปุ่มดำ
ตัวนี้ปั๊บอันนี้ครับ
ๆทำงานอยู่บ่
ลองเช็คเบิ่งครับเรื่องที่มันเข่าขี้เกลือนะครับ
โอ้เนี่ย
มันขึ้นปะ
มันติ่งเลยเนี่ย
แม่นครับมันอาจจะดึงซอยหน่อยนึงหรือเปล่าครับ แม่นครับ
อ๋อติ่งรูดๆนะ
ครับ เห็นแบบว่ายามเขาเจอเขาต่ำเขาสูงนะครับเพราะตัวนี้เขาปรับได้นะครับ ก็คันนี้ก็ปิดไปที่ 35,000 นะครับ ราคานี้ก็มีมาไม่บ่อยนะครับเพราะว่า มันก็แล้วแต่สภาพนะครับว่า รถพวกนี้คือพูดง่ายๆคือว่าตามสภาพกันนะครับว่ามันถ้าสภาพสวยหน่อยนะครับราคามันก็ จะอยู่ที่ 40,000 กว่าบาทขึ้นไปนะครับ กำลังเทสระบบนะครับ คันนี้มีออดถอยด้วยนะครับติ๊ดติ๊ดติ๊ดเลยนะครับแถมอันนี้มาด้วยเลยนะครับนี่ ไอตัว วางกระสอบนะครับ รถใช้ภายในครัวเรือนนะครับ แขกน่าจะหย่อนนะครับ เบียดมันต้องเบียดเป็นส่วนมันนะครับ มันจะ ไม่เหมือนแท็กเหล็กนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงอย่างปลอดภัยนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ ก็ จะพยายามหามาอีกนะครับ ให้ลูกค้า ได้เลือกอีกนะครับสำหรับรถ รุ่นนี้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะหาอะไรง่ายนะครับ ก็ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ มาได้ใส่มัน สำรวจบ่โอ้เหยียบตีนหมา <laughs> เหยียบตีนหมา <laughs> นี่สันวิเกมบ่ เออแม่ นี่บ่ นี่นะครับการทำงาน อะไรครับ
เอาลงเอาแบบรถใหญ่เลย
ตอนนี้มันจะเป็นตู้นวดเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งครับผม ถ้าอยากไปยศตัวหนึ่งก่อนก็ได้ครับ เข้าดันอันนี้ขึ้นพร้อมกันสองอันนะครับนี่ นะครับ นี่ตัวนี้เป็นเลขขำมัน เขาขำใส่หูมันจะมีหูอยู่ครับผมนั่นแหละ ถ้าสมมติว่ามันมีเศษฟางเศษหยังติดพยายามปิดตัวนั้นก่อนนะครับเขาจะจกสดได้ย่านมือมันเข้าไว้นะครับ แม่น
เอาเปิดระบบเลยมาได้เลย
แม่นครับ เขาเปิดระบบได้เลย แม่นครับ ถ้าแบบนี้ถ้าเคี่ยวข้าวเมาเขาปั้นข้าวเมาก็ได้ เอาแบบข้าวสอดที่นี่มันสิปั้นเองมันนะครับนี่เอาเข้ามา แบบปั้นข้าวเมาออกมาเป็นเม็ดเลย ข้าก็ไปเอาอยู่พุ่น แม่นครับ ข้าก็มาเอาอยู่ถังมันนี่ มันก็จะเอาขึ้นมาถังนี่เขาจะมาตรงไว้อยู่นี่ก็ได้ ถ้าให้ข้าวเมานะ ง่ายๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปนะครับ Kubota Sr-J3 นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ สวัสดีนะครับ
โอ้ยข้อมูลนี้ไม่ได้เขารับจังได๋ครับ เอาใบรับบ่หรือว่าเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยครับ
สมมุติว่ารูปว่ามันหมดคมเลยแม่นบ่
แม่นๆครับ แล้วก็ ยามเราสิเกี่ยวเราเอาเป็นน้ำมันพวกน้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันหยังเรามาใส่นำพวกโซ่มันนะครับ
หยอดเลย
ใส่นำโซ่นำหยังมันครับ รุ่นนี้คือบ่ได้ใส่จระบีคือเป็นน้ำมัน
น้ำมันหยอดเลย
แม่นครับ
มันจะบ่มีอันโตที่อัดจระบีได้บ่
แม่นๆครับ เป็นน้ำมันรุ่นนี้
น้ำมัน
น้ำมันใส่ขวดเท่าไหร่เราบีบใส่ก็จั่งเราเลื่อยเครื่องไหมครับอ้าย
อ๋ออยู่ข้างนอก
ใส่น้ำซุปนี่มันนะแล้วก็โซ่ใหญ่มันลำเลียงใหญ่มันนะครับ นะครับ ขาดเหลืออะไรยังโทรไปหาผมถ้าแม่นว่านะครับผม
ไอ้ แจ็คนี่มันยกออกได้เลยแม่นบ่
แม่นๆครับ ไอ้พวกนี้มันถอดได้ครับถอดทำความสะอาดแม่นๆครับ
ออกไปทำความสะอาด